เอาละเสร็จแล้วรีบรีบลนแล้วก็รีบไปกันเถอะ ข้าก็รีบอยู่นี่แหละอาจารย์น้ำมันมันไม่ค่อยจะออกมานะ ขอน้ำมันข้าหน่อยนะจะเอาไปทอดไข่ ว่าแล้วไอ้ต่ายก็เอาภาชนะไปรองไว้ที่คางเป็นอันว่าเสร็จพิธีการหุงน้ำมันพรายจากศพของผีสาวที่ตายทั้งกลมเรียบร้อยดีนะยังไงก็ฝังศพไว้เหมือนเดิมด้วยเดี๋ยวข้าจัดการเรียบร้อยเองอาจารย์ หลังจากที่ได้ปล้ำผีลุกปลุกผีนั่งอาจารย์ก็ได้เดินจากไป แล้วปล่อยให้ข้าอยู่คนเดียวเนี่ยนะอาจารย์อ้าวเฮ้ยหายไปไหนแล้วเนี่ย โธ่นึกว่าหายไปไหนตกใจหมดที่แท้ก็ล้มลงไปเหมือนเดิมอยากจะรีบกลับไปนอนก็ไม่บอกงั้นอย่าว่าอย่างนั้นอย่างนี้เลยนะข้าก็รีบกลับเหมือนกัน หลังจากที่มันได้ของที่ต้องการไอ้ต่ายก็รีบเดินจากไป แต่ดูเหมือนว่าแม่ผีสาวตายทั้งกลมที่อยู่ในสภาพของครึ่งคนครึ่งผีดูท่าว่าจะมีความสุขเหมือนว่าตำราปลุกผีของพ่อหมอนั้นจะได้ผิดพลาดไปสักเล็กน้อย ร่างเน่าๆของผีสาวได้อันตรธานหายไป หลวงพี่อ้วนที่ต้องเดินผ่านป่าช้าในทุกๆวันได้เห็นสิ่งที่ผิดปกติจึงได้หยุดพิจารณาก่อนที่จะได้รวบรวมความกล้าเดินเข้าไปหาใครมาทำอะไรไว้เนี่ย ก่อนที่จะได้พบว่าร่างของแม่สาวบานเย็นได้อันตรธานหายไป ไม่ได้การแล้ว ไอ้ดำเอ้ยเอ็งรีบไปบอกไอ้หน่องเร็วว่ามีธุระด่วน กับผมชื่อมืดนะหลวงพี่จะมืดจะดำมันก็เหมือนกันละนะรีบไปบอกให้ไอ้หน่องมาเร็วๆมันเป็นอะไรของมันวะกับคำว่าดำเนี่ย มีอะไรเหรอไอ้มืดก็หลวงพี่นะสิให้ข้ามาตามด่วนเลยอย่างนี้ค่อยรู้สึกดีหน่อย อะไรของมันวะ บอกหลวงพี่ว่าเดี๋ยวสักพักข้าไปหานะ แย่แล้วโยมหน่องศพแม่บานเย็นนะหายไปแล้วจะทำยังไงดีล่ะหลวงพี่ ก็ต้องรอฟังข่าวละเผื่อชาวบ้านเขาจะมีเบาะแส หลังจากที่ได้รับข่าวร้ายไอ้หน่องก็ได้แต่กลับมานั่งคุ้นคิด แล้วมันจะเอาศพเมียข้าไปทำอะไรกันเนี่ยคงไม่ได้ลุกขึ้นมาเดินเองหรอกมั้งบรรยากาศรอบข้างของไอ้หน่องนั้นมีความผิดปกติไปสักเล็กน้อยเสียงของนกที่ร้องในยามค่ำคืนเหมือนกับว่ามันสัมผัสอะไรบางอย่างได้แม่บานเย็นนี่ การหันมาเห็นรอยยิ้มของซากศพเมียรักทำให้ไอ้หน่องนั้นต้องรีบโดดลงมาแต่ทว่าไม่ได้วิ่งเข้าไปหาแต่กลับวิ่งหนีไปแทน และละหลวงพี่ ไม่ต้องพูดโยมอาตมารู้แล้ว หลวงพี่รู้ได้ไงขอรับก็โยมพาเข้ามาด้วยนะสิ ว่าแล้วหลวงพี่อ้วนก็นิมนต์ตัวเองวิ่งหนีไป กับผมคงไม่ต้องหันไปใช่ไหมหลวงพี่พูดจบไอ้หน่องก็วิ่งตามหลวงพี่อ้วนจีวรบินไปโดยที่มีผีแม่สาวบานเย็นลอยตามไปห่างๆเคยผ่านทางนี้นี่นะเมื่อไรจะมาสักทีวะเนี่ยรอตั้งนานอย่างนี้ก็ว้าวุ่นนะสิ มาแล้วอย่างนี้จะได้ลองของกันละเมื่อแม่สาวที่หมายปองนั้นเดินผ่านมาไอ้ต่ายก็ได้เริ่มสะกดรอยตาม เดินตามพวกข้ามามีอะไรเหรอฮะเหยิน ก็เดินคนเดียวมันเหงานะก็เลยมาขอเดินเป็นเพื่อนแม่สาวที่ได้ยินคำพูดนี้ต่างก็เมินหน้าหนีเป็นจังหวะดีที่จะให้ไอ้ต่ายนั้นดีดน้ำมันพราย อ้าวฝนที่ไหนมาตกเนี่ยเอ็งทำอะไรฮะไอ้เหยินเอาน้ำอะไรมาดีดใส่พวกข้าเนี่ยข้าก็อยากสาดน้ำใส่นะสินึกว่าเล่นสงกรานต์ งั้นข้าไปละนะไม่กวนละหรือว่าน้ำมันมันจะหมดอายุวะรีบไปเลยนะเอาน้ำอะไรมาดีดใส่ข้าก็ไม่รู้ มันต้องมีอะไรผิดพลาดตรงไหนแน่ๆต้องไปหาอาจารย์ละ อะไรผ่านหน้าแวบๆวะ ทันทีที่ไอ้ต่ายได้พบกับเจ้าของโรงกันหรือเจ้าของบ่อน้ำมันที่พวกมันไปลักลอบขุดมาแต่ทว่าไม่ยอมฝังกลับลงไปจึงได้ออกมาเพ่นพ่านอย่าตามข้ามานะ เมื่อโดนผีรังควานคณะของหลวงพี่อ้วนและไอ้หน่องก็ต้องตามหาคนช่วยและการเดินทางที่ใกล้ที่สุดนั่นก็คือวัดหนองยายเทียมของท่านพระอาจารย์สมใจเกเรวโร การเดินทางด้วยความหวาดระแวงและสีหน้าทำให้ผู้ที่พบเห็นอย่างลุงแหบและก็พี่สมถึกอดสงสัยไม่ได้ของการเดินทางมาในครั้งนี้ ดูหน้าดูตาไม่ค่อยสู้ดีนะ ก็นั่นนะสิยังกระโดนผีหลอกมายังไงอย่างนั้นเลย ที่จริงก็ไม่ได้หลอกหรอกแค่ตามพวกข้ามานะ โอ้ยแล้วเอ็งจะพามันมาทำไมเล่า ไม่เป็นไรหรอกแค่หนีร้อนมาพึ่งเย็นนะแต่เรื่องนี้คงไม่ต้องถึงมือหลวงพี่หรอกเดี๋ยวข้าจัดการให้เองเออว่าแต่ทำไมไอ้ดำนี่หน้าตาไม่ค่อยกลัวอะไรกับเขาเลย ข้าชื่อมืดนะข้าก็กลัวอยู่แล้วแต่หน้าตาของข้ามันไม่แสดงออกนะเออไอ้มืดเอ็งนิมนต์หลวงพี่ไปรอที่วัดกันก่อนนะส่วนเอ็งก็รอผีเมียเอ็งที่นี่แหละ อะไรของมันวะจะมืดจะดำมันก็อย่างเดียวกันไม่ใช่เหรอ เอานายสมถึกเอ้ยไว้รอมืดแล้วจะได้รู้ละว่าจะได้เห็นดำหรือเห็นแดง เอาก็ไหนบอกลูกพี่สมถึกตามมากินเหล้าไงเล่าไอ้สมตุ๋ย ก็เออนะสิถ้าบอกให้มาจับผีจะโผล่หัวมาไหมเล่า นั่นน่ะสิลูกเพ่ช่วงหลังไม่ยอมเป็นกองหน้าเลยแล้วทำไมไม่เห็นมีสายสิญจน์ล้อมไหมล่ะลูกพี่ ก็ถ้ามีผีมันจะกล้าเข้ามาใกล้ไหมล่ะ และแม่บานเย็นแม่ผีตายทั้งกลมก็ได้มาถึงที่หมายสายตาที่มองเข้ามาด้วยความพิศวาสดูแล้วน่าขนลุกยิ่งนัก แบบนี้มันไม่ปกติแล้ว โอ้ยมันก็เป็นผีปกตินี่ลุงแหบข้าหมายถึงว่าวิญญาณกับร่างนี้มันไม่น่าจะอยู่ด้วยกันได้นะสิเหมือนว่ามีคนเชิญมาทำน้ำมันพรายนะโอ้ยถ้าอย่างนี้ข้าตายไปจะไม่มีคนมาขูดเอาน้ำมันจากหน้าข้าหรอเนี่ยลุงแหบ ข้าเอาแค่ผีตายทั้งกลมโว้ย ดีนะที่ลูกพี่กินทีละเป๊กนั่นนะสิแต่ว่าหลายกลมเลยล่ะ แล้วแบบนี้จะทำยังไงดีล่ะลุง ก็คงต้องเผาผีกันอีกสักรอบละนะ หลังจากนั้นลุงแหบก็ได้บริกรรมคาถาก่อนที่ไฟจะได้ลุกขึ้นมาลุงเสกไฟได้ด้วยเหรอเนี่ยเอ็งแหกตาดูดีๆสินั่นมันคบไฟจุ่มน้ำมันจากหน้าข้านี่แหละ ร่างเน่าๆที่ถูกวิญญาณสิงสู่ให้ลอยไปมาได้ลุกติดไฟก่อนที่จะเหลือแค่โครงกระดูก ไปตามทางของเองนะนางหนู วิญญาณของแม่สาวบานเย็นได้หันมายิ้มให้กับไอ้หน่องผัวรักชาติหน้ามีจริงเราคงได้เจอกันอีกนะ และพวกที่ก่อเรื่องขึ้นมาละลุงแหบ จะช้าจะเร็วก็เป็นเรื่องของเวลาและเวรกรรมนั่นแหละรีบจัดการเก็บกระดูกของเมียเองเถอะเดี๋ยวจะให้อาจารย์สมใจนั้นส่งวิญญาณให้ โอ้ยมากระทืบข้าทำไมเนี่ยก็น้ำมันพลายน้ำมันของปลอมนะสิอาจารย์แถมเจ้าของยังมาตามหลอกข้าอีกไม่กระทืบตายก็บุญแล้ว หลังจากที่ไอ้ตายได้สมนาคุณอาจารย์เขามันไปสองสามตุบมันก็เดินออกมาด้วยความสบายใจก่อนที่จะได้พบกับแม่สาวที่มันได้หยอดน้ำมันพลายเอาไว้ อยู่นี่เองตามหาก็ตั้งนาน อย่างนี้อาจารย์ก็โดนกระทืบฟรีนะสิออกฤทธิ์ช้าก็ไม่บอกสงสัยจะได้ผลแต่พวกข้าว่าได้แผลมากกว่านะได้แผลอะไรเลยจ๊ะก็ลองหันมาดูข้างหลังสิแล้วพากันแห่มาทำไมเนี่ยไอ้ดำอันที่จริงแล้วข้าชื่อมืดสั่งสอนกันแค่นี้พอแล้วน้อยมาเล่นสงกรานต์กับเด็กในสังกัดพวกข้าเหรอ หลังจากที่ไอ้ต่ายได้กลายเป็นที่นวดฝ่าเท้าของสามชายฉกรรจ์มันก็ต้องนอนหงายนอนคว่ำบอบช้ำจากรอยเท้าไม่ทราบขนาดแต่คาดเดาได้ว่าปริมาณนั้นมากพอสมควร นึกว่าพวกนั้นจะตีหนักกว่านี้นะเนี่ยสาวก็ไม่แลได้แต่แผลกลับมาน่าเจ็บใจนะ แล้วใครมาอีกล่ะเนี่ย อย่าหลอกข้าเลยนะข้าผิดไปแล้ว ข้าแค่หลับขาตีนไปเลยเนี่ยฝากไว้ก่อนเถอะเดี๋ยวครั้งหน้าข้าจะเอาคืนแน่เวลาและเวรกรรมนั้นก็ได้พอเหมาะพอเจาะทำหน้าที่ชำระสะสางกับไอ้ตายต้องตายกลายเป็นผีแบบไม่รู้ตัวไม่รู้ว่ามันต้องเดินไปอีกไกลแค่ไหนและจะได้พบกับวิญญาณของแม่สาวบานเย็นที่ได้เดินนำหน้ามันไปหรือไม่ ถึงแม้ว่าตอนมีชีวิตไอ้หน่องมันจะรักเมียของมันมากแค่ไหนแต่พอตายไปแล้วก็เหมือนว่าไม่อยากจะเข้าใกล้สุดท้ายปลายทางก็ต้องต่างคนต่างไป จงใช้ชีวิตที่เหลืออยู่จนถึงวันสุดท้ายด้วยความมีสติ และสำหรับวันนี้ผมน้าแหบหลอนก่อนเล่าขอลาท่านผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่ทุกวันจันทร์และวันพฤหัสบดีเวลาสามทุ่มโดยประมาณขอบคุณทุกท่านที่สละเวลาเข้ามารับชม สวัสดีครับ
ก่อนจากกันไป ขอคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกได้โปรดคุ้มครองป้องภัยให้กับแฟนรายการจงอยู่รอดปลอดภัย และอย่าลืมกดไลค์กดกระดิ่งแจ้งเตือน จนกว่าจะพบกันใหม่ สวัสดีครับ